ครับสวัสดีครับผมวายุนะครับจาก P.W.Audio นะครับอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมกะจะมารีวิวนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับกะที่จริงชุดนี้นะครับลูกค้าสั่งนะครับอ่ารวมติดตั้งนะครับเป็น หนึ่งแสน หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาทประมาณเนี่ยรวมส่งรวมติดตั้งนะครับ เพราะต้องไปติดตั้งไปเซ็ตระบบอยู่ร้านนะครับนะครับสำหรับชุดนี้นะครับจะเป็นชุดดิจิตอลสองชุดนะครับเป็นอ่าสองชุดแฝดซึ่งเป็นร้านเดียวกันนะครับ ลูกค้าส่งรูปมาให้เบิ้งนะครับทาง Facebook นะครับว่าอ่า detail ของร้านจะเป็นแบบใดย่างเข้าไปจะเป็นเวทีชั้นสองจะเฮ็ดเป็น วี ไอ พี อย่างประมาณนี้นะลูกค้า ก็ส่งมาให้เบิ้งนะครับ ที่นี่ผมก็เลยจัดชุดไปนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำแล้วกันว่ามีอย่างแน่นะครับจะเป็นตู้อ่า ทรง อาร์ ซี เอฟ นะครับ เป็นตู้ตั้ง ซึ่งเสียบใส่หลุมอาศัยว่าให้เสียง ดังไปไกลอีก เพราะว่าถ้าเอาไว้ตั้งไว้ต่ำหลายเวลาเป็นร้านอาหารนะครับ เสียงมาผู้อยู่ใกล้ๆหูแตกตายแบบผู้อยู่ใกล้ๆพันบ้านได้ยินเสียงประมาณนี้เขาก็เลยต้องใส่เสา ตั้งขึ้นนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นโค้งรอเลยนะครับ จะเป็นโค้งรอ ก็คือเป็นแหลมเจ็ดห้าศูนย์เลย ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับของตู้ตั้งนะครับ ก็จะมีเสาเหล็กให้นะครับ แล้วก็จะมีหลุมถึงสองใบ ข้างล่างนี่จะเป็นตู้ บี วี นะครับ อ่า บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขนาด เจ็ดสิบ นะครับกะ ถ้าเอาตัวใหญ่หลายเวลาเข้าไปร้านนะครับ มันก็จะเฮ็ดให้ดูคล้ายๆว่า อ่า มันเทอะทะของร้านนะครับ แต่ว่า เขาอ่ะจำเป็นต้องใส่ สิบแปด นิ้ว เพราะว่า สิบแปด นิ้วเนี่ย มันจะเฮ็ดให้เสียงควบคุมขึ้น แต่ว่าต้องเป็นตู้น้อยเขาก็เลยต้องใส่ บี วี เจ็ดสิบ ไปนะครับ เพราะว่ามันกับเพิ่นรองรับเล่นดนตรีสดพร้อมนะครับ มันก็เลยต้องนึบๆจังหน่อยนะครับ อ่ากะ ตู้นะครับก็จะมีตะแกรง ปั๊มโรงงานใส่ฟิลเตอร์นะครับ ติดโลโก้ นะครับ ก็คือทั้งสองใบ ตู้กลางก็จะเป็นตะแกรงปั๊มโรงงานติดโลโก้นะครับ ส่วนใน rack นะครับนี่เขามาเบิ้งใน rack ใน rack การเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์ตัวนี้แปด channel นะครับ ลูกค้า อ่า fix มาว่าผมใส่ดนตรีสามอ่าสามตัวก็สิหนึ่ง สอง สามนะครับ อีก สองอันใส่ไมค์ ที่เหลือก็ standby ไว้ สาม ตัวเพื่อจะเสียบอหยัง นะครับ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันของ ยู เอส บี หรือบลูทูธแยกต่างหาก ตัวนี้บ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับช่องนะครับก็มีไฟ phantom ให้ถ้าเครื่องดนตรีอันใดที่ต้องการใส่ไฟนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้ นะครับ ถัดมานะครับใน rack ก็จะมีปลั๊กโหลดนะครับ เพื่อที่ให้ไฟ ได้เพียงพอนะครับ เป็นการที่ว่าบ่ต้องลากปลั๊ก ต่อหลายอันคือเสียบตัวเดียวนะครับ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นคอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอร์ดรุ่นนะครับอ่า W ขีด ดี เอส พี อ่าสองศูนย์หกศูนย์นะครับ ก็คือเข่าสองออกหกนะครับ ที่จริงนะครับ ถ้าเขาสีซ้ำซ่าสีใส่ธรรมดาทั่วไปนะครับบ่จำเป็นต้องใส่คอร์ดดิจิตอลก็ได้ แต่ที่ผมเลือกใส่คอร์ดดิจิตอลให้ลูกค้าเนี่ย คือ เฮาบ่ฮู้ว่าร้านอาหารน่ะเสียงรบกวนมันหลายอย่างคนหลายคน ถ้าใส่ระบบดิจิตอลเข้ามาซอยแหน่จักหน่อยนะครับ มันก็จะซอยการทำงานหรือซอยที่เฮาปรับเสียงได้หลายขึ้นนะครับ ดีกว่าเฮาบ่มีหยังเลยนะครับ แต่ถ้าคันสิใส่ระบบดิจิตอลจนเบิด ทั้งเสร็จผมก็ว่ามันจะเสียเงิน เกินความจำเป็นนะครับ แล้วก็ชุดนี้สามารถอัปเกรดไปได้เรื่อยๆ จนฮอด อ่าดนตรีสดเลยนะครับอ่าดนตรีสดสิบชิ้นก็ได้ แต่ว่าเขาต้องอัพไปเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ได้เอาถิ่มไว้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น power นะครับสำหรับ power รุ่นนี้ก็จะเป็น เอ็ม เอ ขีดสองพัน นะครับ ที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือถ้าต่ำกว่านี้ไปอ่ะ ถ้าขับดอก สิบแปด ผมว่ามันกะถามว่าขับได้บ่ขับได้ครับ แต่ว่ามันสิบ่อิ่มนะครับ ผมก็เลยเอาเป็นดอกอ่า เลือกเป็น power รุ่นนี้นะครับ ถ้า ถึงดอกเขาสิดี ตู้ดี แต่ว่า power ขับบ่ถึงกับบ่มีประโยชน์นะครับ กับประมาณนี้นะครับ ภาพรวมก็จะเป็นตู้ตั้งเสา นะครับ นอกจากใน rack แล้วก็จะเป็น rack นะครับ ตัวนี้ใช้เป็น rack หก ยู นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะเพิ่มอยากจะลดอยากจะตัดสินใจยังไงโทรสอบถามผมได้ เพราะว่าสเปคแต่ละอย่างแต่ละอันมันจะบ่คือกันนะครับ โอเคนะครับ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังหาเครื่องเสียงนะครับบ่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านนั่งชิว หรือเป็นผับเล็กๆผับขนาดย่อมนะครับผับขนาดใหญ่ สิเป็นรถแห่สิเป็นเวทีเครื่องเสียงอิเล็กโทรนทุกอย่างนะครับ หรือจะเป็นหอกระจายข่าวน้ำหมู่บ้านนะครับ ก็คือสอบถามผมได้นะครับเขามาโทรมาคุยเรื่องราคา สอบถามกันเบื้องว่ามันจำเป็นต้องใส่ขนาดใดเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละอย่างมันบ่จำเป็นต้องใส่เครื่องเสียงขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ ขอให้มีหน่อยแต่ว่าดังดีก็ได้คือกัน หรือลูกค้าแบบบ่จำกัดงบเฮาคุยกันได้เบิดครับว่าอันใดมันดีจังใด ก็มีประมาณนี้ฝากไว้นะครับ ท่านใดที่สนใจ แต่ชุดนี้ผมจะบ่ได้เปิดให้ฟังเด้อเพราะว่ามันสิได้ขึ้นของแล้ว ผมจะได้ขึ้นของไปส่งมืออื่นนะครับ แต่ว่าที่ผมรีวิวว่ามีอย่างเนี้ยคือคล้ายๆว่าผมย่านไปฮอดหนางานแล้วมันฉุกละหุก เดี๋ยวลูกค้าสีมองภาพบ่ออก ผมก็เลยอัดไว้ให้ก็เก็บมาฝากกันนะครับมื้อนี้กะวันที่ อ่ายี่สิบห้านะครับกับมื้ออื่นไปวันที่ยี่สิบหกนะครับ ผมกะจะไปติดตั้งอยู่ขอนแก่นนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ท่านใดสนใจก็สอบถามติดต่อมาได้ครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ